เรามาดูผานพรวนอ้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตุ๊กตา ตัวนี้เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ น่าจะผลแท้แน่นอน การันตีเลยครับ ตัวนี้เอาราคาก่อนแล้วกัน งามขนาดนี้ ออปชั่นแบบเนี้ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เราเริ่มไล่ที step เนาะตอนหกใบนะครับ แบบตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ เราย้ำตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคนไม่ตุ๊กตาอย่างนี้นะ เป็นตุ๊กตาเป็นแบนก็มี สังเกตนะครับ เรายังมีพื้นที่ในการปรับเยอะมาก ตัวที่ปรับเยอะมากคืออะไร มันหมายถึงว่าท่านสามารถเลือกได้ตั้งแต่ร่องแต่ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเลย เข้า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 หนึ่งร้อยสามสิบได้แน่นอน เพราะ โครงเราหนึ่งร้อยสิบนึกภาพออกไหม
อ๋อ ยังทำออกไปได้ถึงร้อยห้าสิบเลย
ถูกต้องครับ เพราะการสาดมันจะสาดเผื่ออยู่แล้ว เราไม่สาดแค่แค่จุดจุดจุดรับโครงเดียวนะครับ คือหนึ่งร้อยสามสิบแล้วได้สบายๆแน่นอนตัวนี้ แรกก่อนเราย้ำเหมือนเดิม สแตนเลสแท้สามส่วนสี่แท้ทั้งระบบบรรจุหกสิบห้ากิโลอ่ะเห็นไหม เราสังเกตไหมเราไม่ทำห้าสิบโลเป๊ะเพราะอะไร
เพราะอะไร
ก็ที่
ทำไมเฮียไม่ทำหนึ่งกระสอบล่ะ
เพราะพฤติกรรมการใช้งาน ลูกค้าจะไม่เติมตอนหมด เป๊ะๆเพราะถ้าเติมตอนหมดแปลว่าถ้าไม่รู้เลยว่ามันหมดตอนไหน
อืม
ลูกค้าจะพยายามเติมอยู่ที่ประมาณสักเหลือห้าโลสิบโลนะ อย่างเก่งก็จะไม่เกินสิบห้า ทำให้เราต้องทำเผื่อ ทำเผื่อนี่ดีไหมดีเกษตรกรแต่เปลืองร้านค้าเปลืองโรงงาน
อืม
อ่าเพราะอะไรที่ผมบอกพฤติกรรมคือลูกค้าเหลือห้าโลสิบโลปุ๊บเอ้ยเห็นเห็นมันพองจากตรงมาดูตรงนี้นี่ เห็นมันพองจากตรงนี้แล้วนะ เห็นไหมครับเห็นมันพองปุ๊บเนี่ยแปลว่าเหลือประมาณห้าโลสิบโล
อืมตรงนี้ อ๋อมีช่องมองปุ๋ยด้วย
ถูกต้องนั่นแหละครับ แล้วคราวนี้ลูกค้าก็สามารถหยุดรถแล้วมาเติม ถ้าลูกค้ารอให้หมด จะสังเกตยังไงล่ะ ขับรถอยู่
อืม
อ่านึกออกไหมสังเกตยังไงล่ะท่อปุ๋ยก็ไปคล้องอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ เราก็เลยต้องออกแบบเป็น หกสิบห้ากิโลกรัม
อ้าวท่อนี้เฮียไม่ได้ใช้ท่อใสอีกละ
ไม่ใช่ท่อใสครับที่บอกเพราะท่อใสมันกรอบง่ายพับงอง่ายเพราะเรื่องเก่งนะ
สำคัญไหมจำเป็นต้องใช้ท่อใสหรือท่อนี้สำคัญไหม
เรายืนยันว่าเราเคยใช้ท่อเราเคยใช้ท่อใสเมื่อสามปีที่แล้วแล้วเกิดปัญหาเยอะมาก ไม่เกินปีหนึ่งพับงอแตกร้าว กรอบง่าย
ลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนเอง
ใช่อันเนี้ยไม่หลุดสองปีครับสองปีนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยนะแต่ก็อาจจะเปลี่ยนปีที่สาม
อืม แต่ลูกค้าเข้าใจอยู่เพราะมันเป็นท่อดูดน้ำ
ถูกต้องแล้วท่านอย่าลืมนะท่านจะพับเข้าไม่ใช่พับเข้านะท่านจะโยกเข้าโยกออก ท่อใสมีโอกาสพับง่ายมากไม่ว่าจะโยกเข้าโยกออกท่อใสเป็นหมดนะครับ อืมไม่ใช่บอกว่าปรับเข้าแคบไม่เป็นปรับออกไม่เป็นไม่ใช่นะตัวแซดินมีตัวนี้ครับดูดูดูชุดชุดแซดินครับโหแข็งแรงมากหนามาก
อ๋อต้องมีแซดินเพราะไม่งั้นดินติด
ใช่ มันต้องมีครบครับไม่งั้นดินติดแล้วมันจะคาแล้วมันจะเขาเรียกเกาะกับใบเป็นก้อน
เฮียให้สลักด้วยไหม
ให้ให้หมดเลยก็คือพร้อมใช้งานอ่ะอุปกรณ์ที่บอกว่ามอเตอร์ก็ต้องให้กล่องควบคุมด้วยให้สายไฟจนต่อเสร็จนะครับ ไม่ให้อย่างเดียวรถแทรกเตอร์กับปุ๋ย
อืม
ซื้ออะไรทุกอย่างของช้างทองต้องพร้อมใช้งานแต่ว่าถังถังปุ๋ยอ่ะสามสี่แทงระบบคืออะไรตั้งแต่ฝาถัง ถัง เพลาสแตนเลส เกลียวสแตนเลส แป๊บสแตนเลส
อ๋อนี่ก็สแตนเลสเหรอ
ใช่ คือตัวไหนที่มันสัมผัสปุ๋ยอ่ะใช่หมดเลย
เป็นสแตนเลส
เป็นสแตนเลสแท้สามศูนย์สี่แท้ระบบ
ทำไมถึงย้ำจัง
คำว่าที่บอกที่บอกอ่ะ บางโรงงานถังสแตนเลสสามศูนย์สี่ บอกว่าถังนะเขาเขาใช้คำว่าถังแต่ฝาเปลี่ยนเป็นสองศูนย์หนึ่ง
เอามีแบบนี้ด้วย
มีดิเพลาเปลี่ยนเป็นสองศูนย์หนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยเพราะอะไร
ราคาต่างกันเยอะไหมไอ้สามศูนย์สี่กับสองศูนย์
เอาดีกว่าเอาแค่สามศูนย์สี่แท้เฉพาะแผ่นนี้นะ สามพันห้ากับพันเก้า
โอ้ต่างกันเยอะขนาดนั้นเลย
ต่างกันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงเท่าตัวนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ความทนทานก็หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
โอ้ตาย
อ่านั่นแหละ สามพันห้า กับ สองพัน อ่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย ผมจำผิดนะคร่าวๆตัวนี้อาจขึ้นมา สองพัน นิดๆแล้ว
โอ้ถ้าเกิดไม่บอกก็ไม่รู้เจอผสมเข้าไปสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สี่
ก็เอาง่ายๆระบบคือส่วนไหนที่เป็นสแตนเลสและสัมผัสปุ๋ยสามศูนย์สี่ฝาแท้ เปลี่ยนปุ๊บเพลาสองศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ย
เข้าสองศูนย์หนึ่ง
ใช่กล้วยปุ๋ยสองศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
กล้วยปุ๋ยเป็นเหล็กก็มี
ปุ๋ยปุ๋ยเหล็กก็มีอืม
ใช่ เพราะไม่สนใจคือกล้วยปุ๋ยก็บอกว่าเอ้ยมันหย่อนลงแค่นั้นเองควรเอาแค่ถังก็พอ
ถ้างั้นลูกค้าจำง่ายๆเลยแท้ทั้งระบบสามศูนย์สี่อะไร
ช่างปุ๋ยที่เป็นใช้สแตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งระบบทั้งคือหนึ่งคือฝาสองคือถังสามคือเพลา
อืม
สี่คือเกลียวห้าคือแป๊บที่สอดในเพลาเนี่ยไอ้สอดสอดในเกลียวเนี่ยครับใช่
แบบนี้นะ แต่เราทาสีดำเฉย
ใช่ หกคือกลวยปุ๋ย
ๆตัวนี้เหรอ
ใช่เพราะเป็นจุดที่สัมผัสปุ๋ยทุกจุด
ใช่
ก็เลยบอกว่าเฮ้ย อันไหนที่ตอบโจทย์ลูกค้าอันไหนที่ลูกค้าจำเป็นต้องใช้งานจริงเราทำทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดดีกว่า
ค้าถามว่าทำไมน็อตเยอะจังมันทนเหรอน็อตอะทนเหรอทำไมไม่เชื่อมเลยล่ะ
โอ๊ย ถามว่าการออกแบบรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่เชื่อมติดตายและเพื่อการซ่อมบำรุงในอนาคตได้ต้องใช้ระบบล็อกดาวน์ เป็นการผลิตด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยเลเซอร์ เราย้ำนะครับด้วยเลเซอร์ การตัดขึ้นชิ้นงานถามว่าน็อตเนี่ยต้นทุนเยอะกว่า เยอะย้ำนะครับเยอะกว่าการเชื่อมเยอะมาก แต่ได้ข้อดีคือลูกค้าสามารถใช้งานยาวๆกับผลิตภัณฑ์เราเลย อืม
มันดียังไงน็อกดาวน์
ก็ ท่านเสียอะไร ก็โทรมาสั่งกิ้ง ท่านก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลย
อืมโอ้ก็ดีสิไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปเชื่อมใหม่
ไม่เป็นต้อง ก็ถูกต้อง
ไม่ต้องแบกไปทั้งเครื่อง
เกษตรกรนะครับไม่ใช่ช่างเชื่อมหรือช่างเจีย ที่จะเป็นทุกคน
อ๋อ
นึกออกไหม
ใช่
แล้วอย่างเอาพูดตรงนะกรณีเชื่อมแบบนั้นน่ะแล้วเป็นจุดที่ต้องเขาเรียกอ่าเขาเรียกอุปกรณ์สิ้นเปลืองลูกปุงลูกปืนเนี่ยแล้วมีการเชื่อมชุดแบบเนี้ย เมืองนอกไม่ยอมรับเลย บอกเลยส่งเมืองนอกไม่ได้
อืม
นะเพราะอะไรมันไม่สามารถเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าให้เขาได้นี้ตุ๊กตาญี่ปุ่น ถังปุ๋ยหกสิบห้ากิโล สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ถูกที่สุดในประเทศ กับออปชั่นแบบนี้ ปรับปุ๋ยได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม เราย้ำนะครับ ถูกที่สุดในประเทศ โทรถามเช็คราคาเลยว่าออปชั่นแตกต่างกับเราไหม ตุ๊กตาญี่ปุ่นไหม เราย้ำนะ เราใช้ตุ๊กตาญี่ปุ่น
เพราะอะไรต้องย้ำอ่ะทำไมต้อง
ตุ๊กตาจีนต่างกัน ตลับหนึ่งตลับหนึ่งกับสองร้อยมีมีคนอยากต้นได้ถูก
มีด้วยเหรอคุณจะใช้ตุ๊กตาจีน อ๋อ
ห่างกันสองร้อยห่างห่างกันตลับละสองร้อยสี่ตลับก็แปดร้อยแล้ว
อ๋อก็ลดต้นทุนไปไม่บอกหมด
เราคือเราเราที่เราเราย้ำเพราะอะไร เราตั้งราคาอย่างเนี้ยเรายังให้ตุ๊กตาญี่ปุ่นได้เลย เพียงแต่ต่างกันที่ระบบระบบลูกปืนตุ๊กตานั่นเอง
ลูกค้าว่าหนาไหมอ่ะดูดิ
โอ้สิบห้าสิบเก้ามิลครับ
สิบเก้ามิลนะ
น่าเป็นสิบเก้ามิลตอนนั้น
ตรงนี้มันจะมีกล่อง control ควบคุมให้อีกก็คือซื้อกับเรามันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง ก็หนึ่งคือร้อยเปอร์เซ็นต์สองใช้งานได้จริงสามมีอะไหล่สำรองไว้สต็อกเรากำหนดมาตรฐานเพื่อให้เกษตรกรอุ่นใจ นะครับ เพราะเราโดนกำหนดมาตรฐานจากต่างประเทศที่สั่งของของเราไป โอ อี เอ็ม ให้หลายหลายบริษัทนะ
อันนี้เฮียกำลังจะไปที่ไหน
ตัวนี้ไป ชาครับ ตัวนี้ทำรุ่นแปดใบกับล้อยักยักษ์กับเขารอครับ
ล้ออะไรล้อยักษ์ยักษ์พาไปดูหน่อย
ล้อยางลมไซส์ร้อยเก้าสิบสี่ครับ ผมกล้าท้าล้อยางลมไซส์นี้ไม่มีใครเอาเข้ามาก็ติดมือ แต่เรารู้ว่าเกษตรกรอยากได้ นะครับ
ลูกค้า ล้อเรายังมีเยอะอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาเติมลูกค้ามารับ walk in ต่อต่อวันเยอะมาก
เอาสีครับดูความสูงผม ผมร้อยหกสิบ นะแล้วก็สีจริงไหมดูดิ
สวยมาก
นี่แหละครับ
ยาง
ลม
ลม
ใช่ เรามีเรื่องกัน
ยางลม
เรามีสต็อกยางนอกยางในให้ลูกค้านะครับ
ล้อหน้าคู่กับ
เราย้ำ กับร้อยสามสิบกว่าร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่
ใช่ ก็มาเติมเรื่อยๆของกำลังดันเข้ามาเยอะแยะเลยครับตอนนี้ นั่นแหละ
นั้นลูกค้ากำลังมาดู ripper
ใช่นั่นแหละครับ
ripper สี่ขาขูดเมื่อกี้นี้บอกเมตรยี่สิบ
อ่า
ราคาจะอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
โอ้โหไม่ถึงสามหมื่นถูกมากเลย
นัปเปิล ripper เมตรยี่สิบสี่ขาขูดสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท แต่ถ้าเป็นขาใบตัดอ่ะสามหมื่นหกพันเก้าร้อยตอนนี้คู่กันใช่แล้วแต่ลูกค้าเลือก ห้าสิบเมตรยี่ไม่ได้ต้องใช้เมตรห้าสิบ
โอ้ยใช้ไม่ได้
ตัวนี้ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยมันต้อง balance เพราะว่าตัวนั้นขาสิบเก้ามิลอันนี้ขานิ้วหนึ่ง ตัวนี้ขานิ้วหนึ่ง ขานิ้วหนึ่งถังปุ๋ยจะเป็นร้อยโลโครงจะเป็นเมตรห้าสิบคือเราต้องดูขนาดรถด้วยค่ะพี่มันถึงจะใช้ได้อันนั้นมันเหมาะไม่เกินสามสิบแรงพอเอาไปเดี๋ยวดินอ้อยมันแข็งมันก็เจาะไม่ลงพี่ก็ได้เอาไปจอดไว้ข้างบ้านมันก็ใช้งานไม่ได้เราจะให้ลูกค้าใช้งานได้อันนี้สามหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ โอ้ ถังร้อยโลสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่แท้ทั้งระบบจะมีตัวนี้แท้เกลียวแท้ตัวนี้แท้ตัวนี้แท้สามศูนย์สี่เลยไม่ปนสองศูนย์หนึ่งปรับปุ๋ยด้วยมอเตอร์หนึ่งร้อยระดับมอเตอร์รับประกันหนึ่งปี ตัวนี้เหมาะกับห้าสิบแรง ถ้าตัวนั้นมันถูกกว่าไม่กี่พันเองนะสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยกับสามหมื่นหกพันเก้าร้อยไม่กี่พันแต่ว่ามันได้ดีกว่าเพราะขามันนิ้วหนึ่ง อันนั้นมันถังหกสิบห้า อ่านั่นแหละ